สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอ้อมอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาเตรียมความพร้อมในการทำแบบทดสอบความสามารถในการอ่านหรือการสอบ RT ของน้องๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกันนะคะ ในส่วนของข้อสอบนั้นมีทั้งหมดสองฉบับนะคะ คือการอ่านรู้เรื่องนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสามตอน ตอนที่หนึ่งการอ่านรู้เรื่องคำ ตอนที่สองการเล่าเรื่องจากภาพและการอ่านรู้เรื่องประโยค และก็ตอนที่สามการอ่านรู้เรื่องข้อความ ส่วนฉบับที่สองนั้นจะเป็นการอ่านออกเสียง มีสองตอนนะคะ คือการอ่านคำและการอ่านข้อความค่ะ เรามาเริ่มกันที่ฉบับที่หนึ่งการอ่านรู้เรื่องสามตอนกันเลยค่ะ การอ่านรู้เรื่องจะมีสามตอนนะคะ ตอนที่หนึ่งจะเป็นการอ่านรู้เรื่องคำ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบนั้นให้เด็กๆนำอักษรใต้รูปภาพมาเขียนใส่หน้าข้อความที่มีความสัมพันธ์กับคำที่กำหนดให้นะคะ หนึ่งคำต่อหนึ่งภาพนะคะ ก่อนอื่นเรามาหัดอ่านคำกันก่อนนะคะ ให้เด็กๆอ่านออกเสียงตามค่ะ คำที่หนึ่ง ไอศครีม ลูกชิ้น ลูกเสือ รถไฟ กะหล่ำปลี ดินสอ ชมพู่ สุนัข สิงโต ต้นไม้ อมยิ้ม ไข่ดาว ต่อไปให้เด็กๆนะคะ ลองมาทายคำศัพท์ดูว่าคำนี้คือคำว่า คำว่าต้นไม้นั่นเองค่ะ แล้วภาพต่อไปค่ะ คำนี้คือคำว่า คำว่าสุนัขค่ะ และภาพนี้นะคะ คือคำว่าอะไรคะ สิงโตใช่ค่ะ ภาพต่อไปลูกนี้คือลูกอะไรคะ ชมพู่ค่ะ และภาพนี้ล่ะคะ ตรงกับคำว่า ไข่ดาวเก่งมากค่ะ และภาพนี้ล่ะคะ คือคำว่า อมยิ้มเก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ภาพนี้ ดินสอค่ะ และภาพนี้ตรงกับคำว่า ลูกเสือนั่นเองค่ะ แล้วภาพนี้ล่ะคะ ลูกชิ้นค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้เด็กๆเคยกินไหมคะ ไอศกรีมค่ะ แล้วภาพนี้ล่ะคะ ฉึกฉักรถไฟนั่นเองค่ะ และผักชนิดนี้คือผักอะไรคะ กะหล่ำปลีเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเรามาทำแบบทดสอบกันนะคะ คุณครูจะมีคำมาให้ ให้เด็กๆนำอักษรที่ตรงกับรูปภาพมาใส่ให้สัมพันธ์กันกับข้อความนะคะ ไปที่ข้อหนึ่งค่ะ ตรงกับภาพข้อไหนคะ คอควายคือลูกเสือนั่นเองค่ะ เราก็นำคอควายมาเขียนด้านหน้าแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสองคำนี้ตรงกับภาพไหนคะ ตรงกับกอไก่ไอศกรีมนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสาม ตรงกับภาพพยัญชนะไหนคะ ข้อที่สามตรงกับภาพชอช้างอ่านว่าชมพู่เราก็นำชอช้างมาเติมแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปข้อสี่ค่ะ ตรงกับภาพไหนคะ จอจานค่ะ อ่านว่ากะหล่ำปลีนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อห้าค่ะ ตรงกับภาพไหนคะ ตรงกับชอเชออ่านว่าสิงโตนั่นเองค่ะ และต่อไปค่ะ ข้อหก ตรงกับภาพพยัญชนะตัวไหนคะ ขอไข่ค่ะ ลูกชิ้นนั่นเองค่ะ เก่งมาก ต่อไปข้อเจ็ดค่ะ ตรงกับภาพชอชิงนั่นเองค่ะ นำชอชิงมาเติมด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปข้อแปดค่ะ คำนี้ตรงกับภาพไหนคะ ยอผู้หญิงนั่นเองค่ะ คำว่าต้นไม้ค่ะ ต่อไปข้อเก้านะคะ ตรงกับภาพพยัญชนะตัวไหนคะ งองูนั่นเองอ่านว่ารถไฟค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสิบ ตรงกับภาพพยัญชนะตัวไหนคะ ตอประตักนั่นเองไข่ดาวค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆตอบกันถูกกี่ข้อบ้างเอ่ย ต่อไปนะคะจะเป็นข้อ สิบเอ็ด ถึงข้อ สิบห้า นะคะ ให้นักเรียนพิจารณาภาพที่กำหนดแล้วเล่าเรื่องจากภาพ โดยการเขียนสื่อสารเป็นประโยคง่ายๆ ได้ใจความนะคะ เรามาดูรูปภาพรูปที่หนึ่งกันเลยนะคะ ว่าเด็กๆจะเขียนเป็นประโยคสื่อสารได้ว่ายังไงได้บ้าง มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ เช่น ฉันให้อาหารสัตว์ ฉันให้อาหารกระต่าย ฉันเลี้ยงสัตว์ ฉันยื่นอาหารให้กระต่าย ฉันและเพื่อนเที่ยวสวนสัตว์ เป็นต้นนะคะ มาดูรูปภาพต่อไปค่ะ เด็กๆจะสามารถสื่อสารด้วยประโยคง่ายๆได้ว่ายังไงได้บ้าง มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ เช่น ฉันช่วยพ่อเลี้ยงควาย พ่อช่วยกันทำนา วันหยุดฉันมาเที่ยวทุ่งนา ฉันเล่นกับควายและหุ่นไล่กา ฉันเห็นควาย เป็นต้นนะคะ มาดูรูปภาพต่อไปเลยนะคะ เด็กๆจะดูว่าจะสามารถสื่อสารเป็นประโยคได้ว่ายังไงได้บ้าง มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ เช่น นักเรียนช่วยกันเก็บขยะ เด็กๆช่วยกันเก็บขยะ ฉันและเพื่อนๆช่วยกันเก็บขยะ นักเรียนทำความสะอาด เด็กๆช่วยกันทำความสะอาดเป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะ รูปภาพนี้เด็กๆจะสามารถสื่อสารเป็นประโยคได้ว่ายังไงได้บ้าง มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ เช่น ฉันดีใจได้รับรางวัลจากครู นักเรียนเข้าแถวหน้าเสาธง คุณครูมอบรางวัลให้นักเรียน ฉันไหว้ครูตอนเช้า ฉันปรบมือให้เพื่อนที่ได้รับรางวัล เป็นต้นนะคะ มาดูรูปภาพต่อไปนะคะ เด็กๆจะสามารถแต่งประโยคได้ว่ายังไงได้บ้าง มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ เช่น ปู่เล่านิทานให้เด็กๆฟัง ฉันและเพื่อนๆนั่งฟังนิทาน เด็กๆนั่งฟังนิทาน ตาฉันชอบเล่านิทาน คุณปู่เล่านิทานเก่งมาก เป็นต้นนะคะ นี่เป็นเพียงตัวอย่างของประโยคเท่านั้นนะคะ ต่อไปเป็นข้อ สิบหก ถึงข้อ ยี่สิบห้า ให้นักเรียนอ่านประโยคแล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว นักเรียนสามารถกากบาททับในแบบทดสอบได้เลยนะคะ ไปที่ข้อที่ สิบหก กันเลยนะคะ เด็กๆอ่านพร้อมกันกับคุณครูนะ เต้กับโต้งฝึกเล่นฟุตบอลทุกวัน เพราะใฝ่ฝันอยากเป็นนักฟุตบอลที่เก่งเหมือนต้อม ใครเป็นนักฟุตบอล หนึ่ง เต้ สอง โต้ง สาม ต้อม คำตอบก็คือ ต้อมค่ะ เพราะว่าต้อมเป็นนักฟุตบอลที่เล่นเก่ง จนเต้กับโต้งอยากเล่นเก่งเหมือนนะคะ ต่อไปข้อ สิบเจ็ด ค่ะ ชาลีมีแม่เป็นครู แต่เขาชอบเล่นจับผู้ร้าย ส่วนน้องชายชอบเล่นขายของ โตขึ้นชาลีน่าจะเป็นอะไร หนึ่ง พ่อค้า สอง ตำรวจ สาม ครู คำตอบที่ถูกต้องนั้นก็คือ ตำรวจค่ะ เพราะว่าการเล่นของชาลีนั้นสอดคล้องกับอาชีพตำรวจนั่นเองค่ะ ข้อ สิบแปด น้องกิ่งน่ารัก ทักทายยิ้มไหว้ แถมมีน้ำใจ ให้คนรอบข้าง บทร้อยกรองนี้บอกเรื่องใด หนึ่ง รูปร่าง สอง ท่าทาง สาม นิสัย คำตอบที่ถูกต้องนั้นก็คือ นิสัยนั่นเองค่ะ เพราะว่าความน่ารัก การทักทาย ยิ้มไหว้ และความมีน้ำใจนั้นบ่งบอกถึงนิสัยของกิ่งค่ะ ข้อ สิบเก้า เวลาตอนสาย วัวควายเล็มหญ้า มองเห็นหมู่ปลา ฝูงกาโบยบิน สัตว์ชนิดใดกำลังกินอาหาร หนึ่ง ควาย สอง ปลา สาม กา คำตอบที่ถูกต้องนั้นก็คือ ข้อหนึ่ง ควายค่ะ เพราะว่าควายเล็มหญ้า หญ้าเป็นอาหารของควาย เพราะฉะนั้นสัตว์ที่กำลังกินอาหารก็คือควายนั่นเองค่ะ ข้อ ยี่สิบ หยิบจับสิ่งของต้องวางเป็นที่ หาง่ายดูดี เรียบร้อยงามตา บทร้อยกองนี้กล่าวถึงเรื่องใด หนึ่ง ความเป็นระเบียบ สอง ความรับผิดชอบ สาม ความสวยงาม คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ความเป็นระเบียบค่ะ วางเป็นที่หาง่ายดูดีเรียบร้อย ล้วนหมายถึงความเป็นระเบียบนั่นเองค่ะ ยี่สิบเอ็ด จอมวิ่งเร็วกว่าเจมส์แต่ช้ากว่าโจ้ ใครวิ่งเร็วที่สุด หนึ่ง จอม สอง เจมส์ สาม โจ้ คำตอบก็คือ โจ้นั่นเองค่ะ เพราะว่าโจ้วิ่งเร็วกว่าทั้งเจมส์และก็ทั้งจอมเลย เพราะฉะนั้นคนที่วิ่งเร็วที่สุดก็คือโจ้ค่ะ ยี่สิบสอง แก้ว ลำดวน เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม ส่วนพวงแสด ทานตะวัน มีสีสันสวยงาม ดอกไม้ในข้อใดมีกลิ่นหอมเหมือนกัน หนึ่ง ลำดวน พวงแสด สอง แก้ว ทานตะวัน สาม ลำดวนแก้ว คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ลำดวนแก้วค่ะ ต่อไปข้อ ยี่สิบสาม สถานที่แห่งหนึ่งต้องการงดใช้เสียง จากข้อความควรใช้ป้ายใด ตอบป้ายที่หนึ่งค่ะ ส่วนข้อสองนั้นเป็นสัญลักษณ์ของการห้ามรับประทานอาหาร และข้อที่สามเป็นสัญลักษณ์ห้ามถ่ายภาพนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ ยี่สิบสี่ นะคะ ยุ้ยและเพื่อนเดินผ่านอาคารเรียนที่กำลังก่อสร้าง มองเห็นป้ายนี้ ยุ้ยควรทำอย่างไร หนึ่ง เดินเข้าไปใกล้ๆ สอง เดินเลี่ยงออกไป สาม เดินไปดูกับเพื่อน คำตอบที่ถูกต้องนั้นก็คือ ข้อที่สองค่ะ เดินเลี่ยงออกไปนั่นเอง เพราะสัญลักษณ์นี้ก็คือสัญลักษณ์ห้ามเข้านะคะ ข้อ ยี่สิบห้า สุดาขี่จักรยานไปตลาด เมื่อไปถึงต้องการจอดรถ สุดาควรมองหาป้ายใด คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อสามค่ะ เพราะว่าข้อหนึ่งนั้นเป็นสัญลักษณ์ของที่จอดรถยนต์ ข้อสองเป็นสัญลักษณ์ที่จอดรถจักรยานยนต์ ส่วนข้อสามคือที่จอดรถจักรยาน ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปเป็นตอนที่สามการอ่านรู้เรื่องข้อความนะคะ ในส่วนของข้อที่ ยี่สิบหก ถึงข้อ สามสิบ ให้นักเรียนอ่านข้อความแล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวค่ะ ไปกันที่ข้อที่ ยี่สิบหก เลยนะคะ พ่อพาเป้กับเพื่อนๆไปเล่นว่าวที่สนามในวันที่ลมแรงมาก ทำให้เชือกขาดว่าวลอยไปติดกิ่งไม้ พ่อควรทำอย่างไร หนึ่ง บอกให้เป้ปีนขึ้นไปเก็บว่าว สอง ช่วยเก็บว่าวลงมาให้เป้ สาม ทำโทษเป้กับเพื่อนๆ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ช่วยเก็บว่าวลงมาให้เป้นั่นเองค่ะ ข้อ ยี่สิบเจ็ด จากภาพนะคะ หมีตัวหนึ่งหิวโซ มันมองเห็นรังผึ้งบนต้นไม้ จึงปีนขึ้นไปดึงรังผึ้งลงมาทันที จะเกิดอะไรขึ้นกับหมีเป็นอันดับแรก หนึ่ง โดนผึ้งต่อย สอง ได้กินน้ำผึ้ง สาม พลัดตกจากต้นไม้ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ โดนผึ้งต่อยค่ะ ข้อ ยี่สิบแปด มะปรางเจอเงินตอนเดินกลับบ้าน ครุ่นคิดไม่นาน รีบเก็บทันที เอาไว้ใช้เอง เกรงจะไม่ดี จึงหาวิธี คืนให้เจ้าของ มะปรางเป็นตัวอย่างในเรื่องใด หนึ่ง ความรับผิดชอบ สอง ความซื่อสัตย์ สาม ความมีวินัย คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ความซื่อสัตย์นั่นเองค่ะ เพราะว่าการไม่เอาของของคนอื่นมาเป็นของของตนเอง ถือว่าเป็นคนมีความซื่อสัตย์ค่ะ ข้อ ยี่สิบเก้า แม่แมวกำลังจะจับหนูกิน ขณะนั้นมันมองเห็นลูกหนูตัวเล็กๆเดินตามแม่หนูมา แม่แมวจึงเปลี่ยนใจเดินหนีไป อะไรที่ทำให้แม่แมวเดินหนี หนึ่ง มีน้ำใจ สอง มีเมตตา สาม มีความอดทน คำตอบที่ถูกต้องก็คือ มีเมตตานั่นเองนะคะ ข้อสุดท้ายข้อ สามสิบ ชุลีและเพื่อนๆช่วยกันเก็บขยะที่สนามเด็กเล่น ภายในโรงเรียน จึงทำให้บริเวณนั้นสะอาดน่าอยู่ ข้อความนี้แสดงให้เห็นสิ่งใด หนึ่ง ความอดทน สอง ความสามัคคี สาม ความพยายาม คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ความสามัคคีค่ะ ชุลีและเพื่อนๆช่วยกันนะคะ เป็นความสามัคคีนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ฉบับที่สองนะคะ จะเป็นการอ่านออกเสียงมีสองตอน ตอนที่หนึ่งการอ่านคำนะคะ ตอนที่สองการอ่านข้อความค่ะ ตอนที่หนึ่งการอ่านคำ ข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงคำที่กำหนดให้ ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูอ้อมทีละคำเลยนะคะ อาสา ทะเล สับปะรด ผักบุ้ง ตั้งแต่ ผู้ร้าย สีชมพู แบบแผน บันทึก เด็กเล็ก รถแข่ง พวกเรา คนเดียว เลี้ยงช้าง ผลบุญ โอวาท ครอบครัว ทรงกลม ยิ่งใหญ่ สนามบิน ต่อไปตอนที่สองค่ะ การอ่านข้อความให้นักเรียนอ่านข้อความต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ กิ่งแก้วมีสัตว์เลี้ยงแสนรู้อยู่ตัวหนึ่ง ชื่อเจ้าดำ เป็นหมาตัวเล็กซุกซนมาก มีขนยาวสีดำ นุ่มฟูน่ารักน่ากอด ทุกเช้าวันหยุด เขากับพี่ให้อาหาร แล้วจะพาไปวิ่งเล่น รอบสวนหลังบ้าน ทันใดนั้นเสียงเห่าดังมาแต่ไกล ทำให้ตกใจรีบตามไปดูทันที พบลูกนกตกอยู่ใต้ต้นไม้ จึงเรียกคุณพ่อ เพื่อช่วยให้มันรอด ปลอดภัยจากสัตว์ร้าย ทุกคนรู้สึกดีใจ ที่ได้ร่วมกันทำความดี เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ในที่สุดเราก็เตรียมความพร้อมกันมาครบทั้งสองฉบับแล้ว เด็กๆอย่าลืมดูซ้ำ ย้ำทวนบ่อยๆนะคะ คุณครูอ้อมเชื่อว่าเด็กๆสามารถทำข้อสอบ RT ได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน กด ซับสไครบ์ ช่องของคุณครูอ้อมไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ